กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการ คราวนี้เป็นคิวของหนุ่มน้อยเอวหวานสไตล์เกาหลี นอตตี้รัชกฤษถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย
วันนี้ก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะ ที่ได้สาวโสดสองคนไปครองแล้วนะคะ
ถามเขาถามเขาถามเขาว่าเขารู้สึกยังไงก่อน
คุณคะคุณรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้พวกเราทั้งสองคนเลย
รู้สึกไงบ้าง
ไปช้าไปช้าเดี๋ยวก่อน อย่าไปลุมถึงเขาอย่างนั้น คุยกับเขาปกติ
รู้สึกไงบ้าง โทษนะอันนั้นหนักกว่าการใช้มืออีกเป็นยังไงบ้างคะน้อง งั้นแนะนำตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับนอตตี้ดินหลกวัฒนการ
อุ้ยลิ้นมันกันก็น่ารัก
เป็นมุก สวัสดีครับนอตตี้รัชกิจดิลกวัฒนการนะครับผม ช่วงนี้อ่อนไหวง่ายมองหน้าใครก็น่ารักไปหมดเลย
คิดดูสิขนาดเราหน้าเขายังมองเราน่ารักเลยอ่ะ เป็นคนโลกสวยอ่ะ
เป็นคนดีข้างรักไงเออมองอะไรก็ดูดีไปหมดเอาละค่ะเราเห็นเขาแค่นี้แหละได้เวลาที่พวกคุณจะต้องตัดสินเขาแล้วล่ะการเห็นรูปลักษณ์ภายนอกแค่นี้พอใจหรือไม่ถ้าชอบเปิดไฟไว้ถ้าไม่ชอบดับไฟ
ดับไฟไปสองคนค่ะเหลือยี่สิบแปดคน
ดับทำไมดับ
ดับทำไมอ่ะฮะในชัด
ชัดยะ
ชื่อชัดชัดๆเลยอ่ะ
อันนี้คุณจะต้องเดินไปคุยกับ
อ๋อชัดดิฉันต้องเดินไปเหรอคะได้ค่ะงั้นขอเดินไปคุยกับคุณชัดก่อน
ทำไมถึงดับไฟมันมีสิทธิ์อะไร
เพลงอะไรอ่ะ คุณชัญญาชัญญาชัญญาโอเคคุณชัญญาทำไมฮะหนุ่มโสดเราไม่ดีตรงไหนทำไมคุณถึงดับไฟ
เขาตัวเล็กไปค่ะ
คุณมั่นใจเหรอคะว่าเขาตัวเล็กแล้วของเขาจะเล็กตามไปด้วยอะค่ะ
แม่ดูโกรธแทนเขานะคะ
โกรธเพราะว่าอยากส่งเขาเข้าประกวดมากไม่ไม่ชอบคนตัวเล็กหรอ
ใช่ไม่ชอบคนตัวเล็กแล้ว
มีมีปมอะไรกับคนตัวเล็ก
ไม่หนูเป็นคนชอบใส่ส้นสูงอยู่แล้วค่ะแล้วพอถ้าเดินไปคู่กันแล้วมัน มัน
มันจะล้ำหรอ
ไม่พอดี
มันล้ำ
อย่างนี้ถ้าชอบผู้ชายตัวสูงแนะนำให้ไป Safari World ยีราฟตัวผู้มีเยอะมาก
ชอบผู้ชายไม่ได้ชอบยีราฟ
อ๋อก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไม่เหมาะกับเรา
แล้วเพื่อนหนูบอกว่าคนเนี้ย ก็เลยแบบเปิดแบบเปิด
เพื่อนเล็งไว้
ทำไมคุณเมย์ถึงแบบเปิดไฟไว้
น่ารักค่ะเคยติดตามใน TikTok
เสียงเป็นไรอ่ะ
โอ้ย เมย์ลักษณะลักษณะเมย์อ่ะเป็นไซนัสขึ้นโพรงจมูกเลยอ่ะ
เสียง
แบบอยู่ดีๆเสียงก็แบบไอ้ขึ้นไปเลยอ่ะเมย์ชอบเหรอ
เมย์เคยเห็นเขาใน TikTok เขาทำอะไรใน TikTok
ไลฟ์สดค่ะ
ดูบ่อยไหม
บ่อยมากแม่
เฮ้
ถามนี่ถามน้ำฝน
อ่ะแล้วน้ำฝนก็ไม่ปิดอ่ะเหตุผลเพราะว่าอะไร
ไม่ก็ขิงไว้เฉยๆเพราะว่าเราใครดีใครได้
ความสวยเราสู้ได้แล้วพี่จะบอกเหตุผลของฝนนะนี่คุณเขาชอบผู้หญิงมีอายุ แต่ดูลักษณะฝนเหมือนพี่และใกล้หมดอายุแล้ว คนนี้กะเลยไหมว่าต้องเป็นของเรา
ค่ะ ทั้งหมดคือศัตรูค่ะ มาเทสเลยนะคะ ผู้ชายยิ้มแห้งงง ยังไงนะคะ
ทำไมเขายิ้มแห้งก็ดีแล้วเธอชอบผู้ชายเปียกๆแฉะๆหรอ ยิ้มแห้งก็โอเคแล้ว เขาคือสเปคของเราเลยไหม
ใช่ค่ะขาวตี๋ตัวเล็กน่ารักผมสีสีสีคล้ายๆกันเลย
คุณคะคุณเอาฉิงมาทำไมอะ
มันเป็นพิธีกรรมของรายการค่ะ
ไหนทำให้ดูหน่อยสิคะ
มา
มา
คุณนะคุณนะคุณนะคุณเป็นพิธีกรคุณควรห้ามฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ห้ามไม่ห้ามไปด้วยกันชอบมาก
โอเค เราจะมาทำความรู้จักหนุ่มโสดคนนี้ให้มากขึ้น และแน่นอนสาวๆดับไฟได้ทุกเมื่อนะครับ
สวัสดีครับนอตตี้รัชกิจดิลกวัฒนการครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมปัจจุบันเนี่ยก็เป็น influ อยู่ครับปัจจุบันที่ทำอยู่ก็จะเป็นงานโฆษณาครับรับรีวิวทั่วไปออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้ต่างๆครับก็หาเงินเองครับผมไม่ได้ขอเงินจากที่บ้านครับหลักๆที่ทำคอนเทนต์ครับก็จะเป็นแบบว่าเต้นลง TikTok ครับจะแบบคนจะรู้จักเฮ้ยหนุ่มเกงน้ำเงินหนุ่มอาสามหนุ่มเอวหวานอะไรอย่างเงี้ย กลับมาจากทำงานเนี่ยเราก็จะหาเวลาว่างมาไลฟ์ไลฟ์เล่นๆแบบว่าพูดคุยกับ เอฟ ซี ทั่วไปที่แบบเข้ามาเจอเราเข้ามาดูเราอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพอทำไปนานๆเนี่ยมันก็เริ่มแบบหารายได้ด้วยก็ตอนที่ไลฟ์อยู่นะครับก็จะแบบว่าก็อ้อนของขวัญอะเอ้ย วันนี้อยากได้ปลาวาฬจะมีคนให้ปลาวาฬไหมนะอะไรอย่างเงี้ยก็ตุ้มเลยได้เดียวสามตัวเลยแบบเราก็ตกใจเลยดีใจมี เอฟ ซี ส่งของขวัญให้อะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่คน bad ครับแต่ว่า look อะมันดูเหมือน bad ใช่แต่แบบจริงๆก็ไม่ใช่ bad boy แบบนั้นไม่เคยมีแฟนครับจริงๆแล้วก็แบบมีคนคุยมาตลอดนะครับแค่ไม่เคยมีแฟนก็คือแบบยังไม่ได้แบบเพิ่มสถานะเป็นคนไม่เข้าหาใครก่อนชอบให้ผู้หญิงทักมาก่อนคือคือมันมีหลายคนมากนะที่แบบเจอเนี้ยเดินไปเจอเนี้ยอุ้ยชอบมากเลยน่ารักมากแต่แบบก็ยังไม่กล้าเดินเข้าแบบจะคุยด้วยหมายถึงว่าจะทักไงถ้าจะแบบมาจีบเราเข้าหาเราอย่างเงี้ยหรอ ถ้าสมมติทักค่ะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอ่ะอันนี้ทักค่ะสวัสดีค่ะอันนี้มาติดต่องานหรือเปล่าครับ <laughs> มันไม่ใช่อย่างงี้อ่ะคือแบบมันต้องแบบว่าแกล้งๆมีชั้นเชิงหน่อยแบบที่ไม่ใช่แบบว่าจีบได้ไหมคะชื่ออะไรคะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มจากการที่แบบมากดหัวใจ story ใช่ไหมแล้วแบบเราก็เอ้ยกดกลับอ่ะกดกลับอ่ะก็เขาไม่ทักมาเอ้าคุณไม่ ดี เอ็ม หาผมอะผมก็ไม่ ดี เอ็ม ไปอะคุณไม่ reply ผมก็ไม่ reply คุยกับใครก็จริงจังทุกคนเลยนะที่ไม่ใช่แบบว่าพอใครทักมาก็ตอบหมดอย่างเงี้ยสมมติเราแบบปักหลักจะคุยกับคนนี้ปุ๊บ เราคุยกับคนนี้ไปเลยจริงแบบจะชอบคนโตกว่าเช่นสมมุติว่าขึ้น บี ที เอส อย่างเงี้ยมีสาวมหาลัยชุดนักศึกษาอย่างเงี้ยเดินควบคู่กันมาคนแบบทำงานอย่างเงี้ยใส่ชุดทำงานมาจะแบบเราจะสะดุดตาคนแบบใส่ชุดทำงานมากกว่ารู้สึกว่า เฮ้ยสดชื่นอะไรแบบนี้ดีกว่าจะแบบชุดนักศึกษาคือ drop เลยฝากถึงสาวๆทั้งสามสิบคนนะครับผมเด็กดีก็เป็นได้แต่เด็กพี่ก็อยากเป็นนะครับ อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
ดับไปยี่สิบเอ็ดคน
โอ้เยอะมาก
เหลือเก้าคน
คนคนโตกว่านี้โตกว่าได้แค่ไหนอะคะ
อ่ะ
เท่านี้ก็ได้นะครับ
อืม
ประมาณ
ไม่ใช่ขนาดนะหมายถึงอายุฮะหมายถึงอายุฮะโอเค
อ๋อ อายุก็
เมื่อกี้กำลังจะเข้าไปเทียบแล้วนะ
ก็ ไม่เกินสักยี่สิบแปดครับ
โอเค
ยี่แปดพอเขายี่ยี่สิบเอ็ดไง
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้ว ใช่แต่จริงๆแล้วแบบถ้าสามห้าอะไรเงี้ยต้องแบบดูแลตัวเองเก่งดูแลตัวเองได้แล้วแบบยังดูแลตัวเองอยู่เงี้ยก็ก็โอเคครับ
อ่า พริกไทย
ก่อนอื่นเลยหนูขอชมน้องเขาก่อนน้องเขาบอกว่าน้องเขาทำงานตั้งแต่แบบเรียนอยู่ด้วยเรียนอยู่ทำงานไปด้วยใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยน้องเขาแบบเออค่อนข้างโอเคเลยอะไรเงี้ยน้องอ่ะไม่เคยมีแฟนเป็นคนแรกใช่ไหมหนูก็อยากจะเป็นคนแรกของน้องบ้าง
อืม อยากแกะพลาสติกเราอยากเป็นคนแกะพลาสติกให้น้องเขา
เขาบอกว่ากินเด็กเราจะเป็นอมตะ
แต่พริกไทยพูดดีนะ
ยังไงฮะ
คิดถูกที่บอกว่ากินเด็กแล้วเป็นอมตะเชื่อไหมทุกวันนี้พี่ยังไม่ไอสักแอะเลยนะ แข็งแรงมาก
แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเลย
ใช่
เยี่ยมไปเลยบอมแบมคุณเปิดไฟ
ก็ไม่ได้ติดเรื่องที่เขาบอกว่าต้องรอให้ผู้หญิงทักไปสมัครไม่มีปัญหาค่ะสามารถทักได้แล้วอีกอย่างเขาบอกเขาชอบสาวออฟฟิศหนูก็ดีสาวออฟฟิศเราชอบคนโตกว่า
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวทักได้ โอเค อ่า เข้าทางผู้ชายทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเหมือนล็อกเป้ามาให้บอมแบมเลย คือ
แวะเมก่อน
ชอบความแบบเป็นตัวของตัวเองของน้องเขาขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่วนตัวหนูก็เป็นคนขี้เล่นอยู่แล้วก็คือชอบ
อืม แต่หลายคนมองว่าเขาดูแพรวๆเกินไปในสตาร์เมย์มันไม่ติด
ไม่ติดเลย
อ่า โอเคโอเค หลายคนประเมินว่าคุณดูไม่จริงจังคุณดูแพรวๆคุณดู
พอเป็นเรื่อง
ดูหย่อนดูหวานอ่ะ
เรื่อง type หรือว่าสเปคมากกว่าเอ่อ
อืม
type ของแต่ละคนแตกต่างด้วยความที่เขา character ชัด
อืม
ฉะนั้นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายสุขุมจะไม่ชอบทางนี้
อืม
ส่วนผู้หญิงที่ชอบความขี้เล่นไม่ติดตรงนี้อยู่ด้วยแล้วสนุกเลยอ่ะก็จะเลือกทางนี้
อ่า ชอบเฮฮาก็ต้องมาแบบนี้เลย
ไอ้แม่ยิ่งแยกกลับบ้านมาแล้วมาเล่นกันเร็วไอ้แม่ไอ้แม่น่ารัก เอาตังไปลูก
อ่า ตอนนี้เราเหลือสาวโสดอยู่เก้าคน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งเก้าคนที่เหลือนะครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลองดู
เฮ้ย
เอาแล้ว ไปเดทกัน
ไปเดทกัน
จบไปแล้วกับสามหนุ่มน้อยวัยละอ่อน คราวนี้เป็นคิวของ Love Guru ขาประจำของเรากันบ้าง ที่จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชม แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
อย่างที่บอกครับ Love Guru ของเราวันนี้คือนางเอกตลอดกาลที่ไม่เคยห่างหายไปไหนเลยล่าสุด ต้องพาดหัวแบบข่าวบันเทิงเลยว่าโลกโซเชียลเนี่ยลุกเป็นไฟฮะคุณผู้ชม เพราะว่าเซตภาพล่าสุด โอ้โห คุณดูฮะ โอ้โห คุณพระ ช่วยขยับแขนนิดนึงได้ไหมอ่ะคุณดูฮะ
เผ็ดร้อนจังเลยอ่ะโอ้ย
ฮะ ว้าว
ค่ะ ปีนี้ห้าสิบสองแล้วนะคะก็เลยถ่ายเก็บไว้ดูค่ะ
อืมครับ
แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่ามีรูปเด็ดกว่านี้อีกนะ
อุ้ยอยากดูเลย
ฮะ
อ่ะมีเด็ดกว่านี้อีกอะ
อ่ะ
ฮะ
เอาไปดูเลยมันเป็นช่วงแบบแย่ๆที่เรารู้สึกว่าเราแบบผิวแห้งกร้านผิวไม่กระชับนะคะริ้วรอยเนี่ยเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเห็นชัดมากเลยค่ะคือแอนใช้ครีมกระปุกละเป็นหมื่นเนี่ยนะคะก็แบบยังมีปัญหาอยู่เรียกว่าแบบเอาไม่อยู่อะค่ะ
ครับ ครับครับ
เพราะว่าไม่ใช่สูตรเพื่อผิววัยเราไงคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยแอนต้องขอขอบคุณนะคะ Minus ยี่สิบ นะคะที่แบบว่ากอบกู้ความมั่นใจให้กับแอนนะคะให้กลับมาโดยเฉพาะสูตรใหม่นี้ค่ะต้องบอกว่า Minus ยี่สิบ Advanced และแอนนะคะยกมือเลยค่ะบอกว่าขอลองกับหน้าตัวเองเลยค่ะใช้แล้วเนี่ยแอนชอบมากเพราะว่าใช้ดีกว่าเดิมจริงๆเลยนะคะ Minus ยี่สิบ เนี่ยเนื้อครีมเขานะคะต้องมีสารสกัดทองคำค่ะนี่สูตรใหม่เนี่ยนะคะว้าวกว่าเดิมค่ะเราทาเนี่ยคือสัมผัสนุ่มแล้วก็ซึมไวมากอ่ะมันคือประสบการณ์ทาครีมแบบใหม่ค่ะที่มีสารสกัดเปปไทด์นะคะที่มีกลไกทำงานคล้ายกับโบท็อกซ์เลยทีเดียวสูตรนี้นะคะจะช่วยทั้งเรื่องของริ้วรอยนะคะจุดด่างดำนะคะใช้คืนแรกเนี่ยผิวชุ่มชื้นเลยค่ะคือแบบรู้สึกได้เลยค่ะว่าเหมือนมีฟิล์มบางๆเนี่ยเคลือบผิวอยู่ทำให้หน้าเราดูเงานะคะและแอนก็ติดใจใช้มาต่อเนื่องริ้วรอยความกระชับเนี่ยก็แลดูดีขึ้นจริงๆค่ะกระปุกเดียวนี่คือจบเลยอันใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะไม่เหนียวด้วยนะคะต้องลองนะคะ minus ยี่สิบ Advanced เพิ่มความมั่นใจให้ผิวในวัยเลขสี่เลขห้าแบบเราค่ะวันนี้นะคะบอกเลยว่าเปิดตัวสูตรใหม่จัดโปรใหญ่ส่งท้ายนะคะปกติแล้วหนึ่งกระปุก สามพันสองร้อย บาทนะคะวันนี้ค่ะหนึ่งร้อยสายแรกนะคะแอนให้ฟรีอีกหนึ่งกระปุกใหญ่นะคะและอีกหนึ่งกระปุกไซส์พิเศษด้วยค่ะรวมเป็นสามกระปุกนะคะยังไม่พอค่ะวันนี้นะคะแอนมีกระเป๋า basket bag แบบนี้นะคะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีทั้งหมดรวมแล้วสี่ชิ้นด้วยกันนะคะราคา แปดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทวันนี้เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะรีบโทรเลยนะคะที่ หนึ่งห้าเเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ เก็บเงินปลายทางจองสิทธิ์ก่อนเลยค่ะ รีบโทรมานะคะ พร้อมแล้วค่อยจ่ายค่ะ เพราะว่าเซตนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ แอนใช้ได้ถึง สี่ เดือนค่ะ เฉลี่ยวันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นน่ะ minus twenty advance มาแรงจริงๆค่ะ เจ้าแม่วงการเครื่องสำอางนะคะ ยังสั่งไปใช้ค่ะ แม่อ้วนรีเทิร์นนะคะ โอ้โห ชอบมาก เมื่อก่อนเนี่ยหน้าหมองเห็นริ้วรอยชัดมากตอนนี้สวยมากนะคะ ผิวหน้าก็แลดูเต่งตึงขึ้นด้วยค่ะ
คนดูเยอะมาก แล้วก็เปิดโปรใหม่แบบนี้ขอสายเพิ่มหน่อยได้ไหมฮะ
แอนให้อีก ห้า นาทีเลยไม่จำกัดสาย
คุณผู้ชมรีบเลย
ค่ะ
ได้ครีมไปถึง สาม กระปุกด้วยกันนะคะ พร้อมกระเป๋าเก๋ๆอีกหนึ่งใบทั้งหมด สี่ ชิ้นค่ะ จากเกือบหมื่นเนี่ยเหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นเอง กระเป๋านี้มีจำนวนจำกัดนะ ต้องไวมากๆเลย รีบโทรเลยนะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ ห้า นาทีนี้เราจับเวลาจริงนะคะ รีบโทรนะคะ ต้องโทรด่วนเลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หรือจะ add ไลน์ก็ได้ที่ ไลน์ at minus twenty ค่ะ แอนใช้มา หก ปีแล้วนะคะ แอนมั่นใจมากค่ะ สูตรใหม่เนี่ยมั่นใจยิ่งกว่าเดิมค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด รีบโทรเลยนะคะ
แม่ต้องบอกเลยฮะว่าช่วงเวลาปลายปีแบบนี้เป็นช่วงเวลาการเฉลิมฉลองจริงคุณผู้ชมจะได้สวยดูแลผิวนะฮะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศพิเศษจริงๆนางเอกตลอดการมาอยู่ในรายการของเราครับพี่แอนซีเรียม
สัปดาห์หน้าพบกับคำถามวัดใจ
ให้ผมหมุนนะ
ให้รัฐบาลหมุนมั้ง
คำถามนรกคำถามนรก
คำถามนรกครับ คุณผ่านการร่วมหลับนอนกับใครมาแล้วกี่คนครับ กับใครมาแล้วกี่คน เอา คำถามโคตรโหดเลย คุณดูหนังผู้ใหญ่อาทิตย์หนึ่งบ่อยแค่ไหนและครั้งล่าสุดคุณดูเมื่อไหร่ครับ เมื่อกี้อะฮะ
จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณแม่มาขอเลือกแฟนให้ลูก เมื่อก่อนแม่มาคนเดียว
คุณแม่ตั้งใจมาโดยตรงแล้วนะคะ คุณแม่อยากได้ว่าที่สะใภ้จริงๆ
แต่ซีซั่นนี้สาวโสดทุกคนจะพาแม่มายืนโพเดียมเพื่อช่วยเลือกแฟน ใน Take Me Out Thailand คุณแม่ขอเลือก เพราะไม่มีใครรู้จักเราเท่าแม่ เลยต้องพาแม่มาช่วยเลือกผู้
แม่เขาก็ไม่ใช่เป็นคนคิดเล็กคิดน้อยตัดสินคนจากภายนอกล่ะค่ะ
เบื่อไหมกับลูกเขยขัดใจแม่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่สแกน แม่ก็เลือกเองได้